นี่คือบรรยากาศยามเช้าของชายทะเลบ้านอ่าวจิกตำบลโคกกลอยจังหวัดพังงาค่ะเช้าวันนี้ทะเลดูสวยงามสงบมีเสียงคลื่นกระทบฝั่งมาเป็นระลอกในทะเลมีวิถีชีวิตประมงพี่น้องชาวประมงในพื้นที่ออกทะเลหาปลาอยู่ลิบๆหาดทรายที่นี่ขาวเนียนละเอียดนุ่มเท้ามีปูเสฉวนให้เห็นบ้างอยู่รำไรค่ะ เหนือพื้นทรายมีน้องๆกลุ่มใหญ่กำลังขมักเขม้นก่อเจดีย์ทรายหนึ่งในกิจกรรมสืบสานงานประเพณีลอยแพตำบลโคกกอยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ครับจะมีการแข่งขันจักรยานหกร้อยขั้นนะครับ
สวัสดีค่ะนี่คือแอด Andaman นะคะวันนี้เราอยู่กันที่ชายทะเลบ้านอ่าวจิกหมู่ที่ห้าตำบลโคกกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะคะ
ครั้งที่หนึ่งครับจัดโดยเทศบาลเมืองกอยแล้วก็ตมกอย ซึ่งตอนนี้ก็ได้เปิดรับสมัคร ผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
วันนี้ค่ะขวัญนำผู้ชมมาร่วมกันสืบสานงานประเพณี
ก็มีประเภทเสือหมอบเสือภูเขาแล้วก็ประเภทวี
ลอยแพประจำปีของชาวบ้านที่นี่กันนะคะซึ่งเขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีนะคะเพื่อที่จะอนุรักษ์ประเพณีเก่าแก่แบบนี้เอาไว้นะคะ
ไอ พี เสื้อหมอบเสือภูเขา ค่าสมัครสี่ร้อยห้าสิบบาทและ การแข่งขันจักรยานวี ไอ พี ค่าสมัครแปดร้อยบาทนะครับสำหรับ
สำหรับงานประเพณีลอยแพนั้นก็มีความเชื่อกันว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์นั่นเองค่ะ
วี ไอ พีจะมีถ้วย นะครับและเหรียญ
การสืบสานงานประเพณีลอยแพในวันนี้เป็นความร่วมมือกันของเทศบาลตำบลโคกกลอย องค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลอย และองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ร่วมส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีลอยแพสะเดาะเคราะห์ ซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นไทยที่ดีงามของชาวตำบลโคกกลอย ที่สืบสานกันมากว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วค่ะ
ประเพณีลอยแพนะครับเป็นประเพณีที่ทำกันมาเป็นระยะเวลาร้อยกว่าปีนะครับตั้งแต่สมัยรุ่นบรรพบุรุษนะครับรุ่นพ่อของทวดมาถึงทวดรุ่นปู่จนถึงรุ่นปัจจุบันนี้นะครับ
ครับกว่าเราจะเป็นวันนี้นะครับวันที่
เป็นประเพณีที่ ชาวโคกกลอย
ได้ร่วมสืบสานประเพณีลอยแพกันอย่างสมบูรณ์แบบนี้นะครับเราได้รับความ
ถือเป็น วัฒนธรรมหนึ่งของท้องถิ่น นะครับเป็นการ ลอยทุกข์ลอยโศก
อนุเคราะห์นะครับพร้อมทั้งมีหลาย
ลอยสิ่งที่เลวร้ายออกจาก
ๆภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลโคกกลอยนะครับ
จากชีวิตของแต่ละครอบครัวไปซึ่ง ที่
โดยทีมงานบริหาร
บริเวณชายทะเลอ่าวจิกเนี่ยเป็นที่ดั้งเดิมที่ทำมาเป็นเวลาร้อยกว่าปีแล้วนะครับ
นายกวิทูลเกียรติทองตันนะครับพร้อมทั้ง
ประเพณีนี้เริ่มกัน นานแล้วครับผมตั้งแต่ผมไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่เก่าๆเขาก็ทำเริ่มกันมา เมื่อก่อนก็มีครอบครัวชาวทะเลเขาทำประมงหากินกับ ชายทะเล เขาเกิด ไม่สบายกายมีการเจ็บไข้ได้ป่วยในวงลูกหลานของเขานะครับพอดี ก็เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเป็นงานเขาต้องทำพิธีเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ทำแพขึ้นมาครับสร้างแพแบบไม้ไผ่ธรรมดาคนโบราณก็พาไปลอยแล้วก็ลูกหลานก็ ช่วยกันดับประดับแพอะไรครับแล้วก็มี ไปนิมนต์พระจากวัดมามาทำพิธีนะครับสวดสะเดาะเคราะห์ให้ลูกหลานให้คนในชุมชนครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับในวันนี้นะคะก็จะมีหลากหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่นี่นะคะมีทั้งการละเล่นการแสดงพื้นบ้านนะคะรวมถึงการก่อเจดีย์ทรายที่เห็นด้านหลังขวัญนี้นะคะก็จะมีน้องๆนักเรียนในพื้นที่นี่แหละค่ะมาร่วมกันสืบสานงานประเพณีมาร่วมกันก่อกองทรายด้วยค่ะ
โดยในวันนี้เราจะเห็นภาพความรักความสามัคคีของชาวบ้านในตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ที่ออกมาสืบทอดประเพณีลอยแพกว่าร้อยปี เป็นภาพความรักความสามัคคีที่เห็นกลุ่มคนทุกเพศทุกวัยมาร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของตนเองไว้ ผ่านกิจกรรมการก่อเจดีย์ทรายค่ะ
อย่างที่เห็นนี้นะคะพี่ๆชาวบ้านในชุมชนนะคะ
จากเทศบาลหกร้อย
ก็มาร่วมกันสืบสานงานประเพณีนะคะ
อีกสักตัวครับเราจะได้รับประทานกันนะครับก็อีก
ทำไมต้องก่อกองทรายอะคะเพื่ออะไร
แป๊บเดียว
เพื่อประเพณีค่ะ ที่ลอยแพแล้วมันจะมีกองกองเจดีย์ทรายด้วยค่ะ
อ๋อ ก็คือถ้ามีการลอยแพก็ต้องมีการก่อกองเจดีย์ทรายก็เป็นของที่คู่กันนั่นเองค่ะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ครับ
คุณป้าบอกว่าชื่อทีมทีมไม่รู้โรยค่ะ
ขอ จำนวนเจ็ดกิโลด้วยกันนะครับวันนี้เรามีอาหารหลากหลาย บริการให้กับพี่น้องที่มา
อันนี้ก่อสูงแค่ไหนอะคะ
ติดตามประเพณีไทยกันในวันนี้
เอาอย่าย่อยเลยเนี่ยลูก
อ๋อไม่ไม่ไม่ต้องสูงมากเหรอ
ประเพณีท้องถิ่นไทยครับ
ไม่ต้องไอ้ทุ่งอย่า
นี่ก็มี
อ่าโอเค
ไปทุ่งกันยังไง
น่าจะมีเป็นชุดร้อย
โอเคโอเค
เพื่อเจือลงมา
ที่จัดอยู่นะครับ
พอดีพอดีนะ
เช้าวันนี้นอกจากรุ่นใหญ่จะออกมาก่อเจดีย์ทรายแล้ว น้องๆรุ่นเล็กเด็กๆชั้นอนุบาลลูกหลานชาวโคกกลอย ก็พร้อมใจกันมาร่วมสืบสานงานประเพณีลอยแพและร่วมกันก่อเจดีย์ทรายด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะที่เห็นนี้นะคะเป็นภาพความน่ารักของน้องๆจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลโคกกลอยนะคะที่มาร่วมกันอนุรักษ์สืบสานงานประเพณีลอยแพของตำบลโคกกลอยไว้นั่นเองค่ะน้องๆพร้อมหรือยังคะตอนนี้ พร้อมแล้วค่ะ ไปก่อกองทรายกันเลยค่ะไปค่ะเย้
คือ
ให้การสนับสนุนนะครับประเพณี
ให้ เยาวชนนะครับ
ลอยแพนะครับ
ได้เห็นถึงประเพณีดั้งเดิมอันดีงามที่
ร่วมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลอย ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักนะครับ
บรรพบุรุษ นะครับ
เป็นเจ้าโผใหญ่เป็นผู้กำหนด
ได้ประกอบพิธีกรรมมาเป็นเวลาร้อยกว่าปีนะครับสองเป็นการสร้างความสามัคคีสมานฉันท์ของคนในชุมชนโคกกอยครับ
กิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ
ครับสำหรับประเพณีแห่งนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับเด็กๆลูกหลานตั้งแต่ นะครับ เป็นเยาวชนของท้องถิ่นที่นี่นะครับก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับก่อเจดีย์ทรายก็ดีนะครับหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเพณีที่ดีงาม นะครับดำรงไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรมนะครับของท้องถิ่น นะครับเราก็มีกิจกรรมประเพณีลอยกระทงทั่วประเทศเพราะฉะนั้นที่นี่นะครับอาจจะแตกต่างไปตรงที่เราลอยแพลงไปในทะเล นะครับแล้วก็เป็นประเพณีที่งดงามนะครับเราจะเห็นเด็กๆทุกท่านนะครับแล้วก็ประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้ต่างก็มีความสุขนะครับสมที่จังหวัด phangnga ของเรานะครับเป็นเมืองแห่งความสุขจริงๆครับ
เรียกได้ว่าที่บริเวณชายทะเลบ้านอ่าวจิกหมู่ที่ห้าตำบลโคกกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัด phangnga ในวันนี้เนืองแน่นไปด้วยประชาชนชาวตำบลโคกกลอยนับพันคนค่ะที่พร้อมใจกันมาร่วมกันสืบสานงานประเพณีลอยแพประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนชายหาดดูแคบไปเลยค่ะ
ก็เป็นพี่น้องที่อยู่ในเขต ตำบลโคกกอยทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็น พี่น้องที่อยู่บริเวณหมู่สามนะครับบ้านปากช่อง หมู่ห้านะครับบ้านหานบัวที่เป็นชาวบ้านหลักๆในหมู่บ้านที่มาร่วมพิธีกรรมมาร่วมรักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามร่วมกัน
และตอนนี้นะคะน้องๆกำลังสนุกสนานกับการละเล่นกีฬาพื้นบ้านค่ะโดยในวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลอยได้จัดหาเกมและการละเล่นพื้นบ้านมากมายมาให้น้องๆได้ประลองทักษะกันค่ะมีการแข่งขันเตะปี๊บ การแข่งขันชักเขย่อของเจ้าหน้าที่จากเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลอยเรียกเสียงหัวเราะและสร้างความสุขให้กับประชาชนที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ และอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นเกมปิดตาตีหม้อนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะ นอกจากมีการก่อเจดีย์ทรายแล้วนะคะ ด้านหลังขวัญที่เห็นนี่นะคะ เป็นการปิดตาตีหม้อนะแต่วันนี้ไม่มีหม้อนะคะก็เลยเป็นการปิดตาตีถังนั่นเองค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ
กิจกรรมก็จะมีเรื่องของการละเล่นพื้นบ้านนะครับการก่อเจดีย์ทรายนะครับกีฬาที่เป็นกีฬาพื้นบ้านแล้วก็กีฬาเพื่อเชื่อมความสามัคคีในหมู่คณะนะครับแล้วส่วนพิธีทางพระก็จะมี ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับหลังจากนั้นก็จะ ลอยร่วมกันลอยแพออกสู่ชายทะเลนาใต้ออกไปนะครับ เราก็พยายามจะให้เด็กๆและเยาวชน เห็นความสำคัญประเพณีอันดีงามที่บรรพบุรุษทำมาตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งเราเป็นห่วงว่าจะขาดคนที่สืบทอดหรือสืบสานประเพณีท้องถิ่นเลยเจตนารมณ์ก็คืออยากให้เยาวชนหรือลูกๆหลานในโคกกอยเนี่ยได้สืบสานประเพณีอันดีงามที่บรรพบุรุษทำมาครับจากรุ่นสู่รุ่นก็เหมือนผมก็สืบทอดมาจากรุ่นบรรพบุรุษปู่แล้วมาถึงพ่อและถึงเราครับก็ร่วมสืบสานกันมาถึงปัจจุบันนี้ครับ
และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในงานประเพณีลอยแพก็คือแพนั่นเองค่ะเป็นแพที่ชาวบ้านได้ร่วมกันทำขึ้นมาอย่างสวยงามนะคะพร้อมกับนำสิ่งของตามความเชื่อใส่ลงไปค่ะเพื่อลอยความทุกข์ลอยความโศกและขอขมาเจ้าแม่คงคาและที่สำคัญค่ะก็คือให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมนั้นได้สร้างความรักความสามัคคีด้วยค่ะ
บริเวณแห่งนี้นะครับเป็นประเพณีลอยแพของ ตำบลโคกกลอยนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานนะครับกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว นะครับแล้วก็เป็นความร่วมมือนะครับของพี่น้องประชาชนบริเวณนี้ นะครับที่ ร่วมกิจกรรมกันมานะครับตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตายาย นะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับของท้องถิ่น นะครับที่สมควรจะสนับสนุนและก็ดำรงสืบทอดประเพณีต่อไป ผมเองในนามของนายอำเภอตะกั่วทุ่งนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับเทศบาลแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่ จัดให้มีประเพณีสืบเนื่องกันมาโดยตลอดนะครับ
ที่เดินทางมาถึงตั้งแต่ช่วงเช้านะครับตอนนี้ก็จะมีเรื่องของการประกวดก่อเจดีย์ทรายนะครับ
คุณผู้ชมคะข้างๆขวัญนะคะเขาเรียกว่าแพนั่นเองนะคะซึ่งแพที่นี่นะคะจะมีหลากหลายรูปแบบแล้วแต่เราออกแบบนะคะก็จะเป็นของเทศบาลตำบลโคกกลอย
รอสักนิดหนึ่งนะครับทาง
หมู่ที่สามแล้วก็หมู่ที่ห้านะคะที่ชาวบ้านเขามาร่วมกันที่จะทำแพนี้ขึ้นมานะคะ
คณะกรรมการก็จะได้ไป ตรวจสอบนะครับ พร้อมทั้ง ให้คะแนนนะครับแต่ละกลุ่มแต่ละ
ซึ่งภายในแพนะคะก็จะประกอบไปด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะคะรวมถึงให้ชาวบ้านนี่แหละค่ะได้นำเงินเส้นผมแล้วก็เล็บนะคะ
หน่วยแต่ละบุคคลแต่ละคณะกันนะครับก็ถือว่าเป็นงานสืบสานประเพณีที่ เราได้ร่วมกันมานะครับปีนี้ครับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ตัดใส่ลงไปเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์นั่นเองค่ะ
นะเรา นะครับท่านนายอำเภอ
แพนี่ก็ทำโดยชาวบ้านร่วมกันร่วมกันทำนะครับ
อินทรพลนะครับสุทธิวิริยะนะครับซึ่งท่านก็เพิ่งที่จะ
ไม่ว่าแพจาก นาใต้
มา
นะครับ แพจากเทศบาลนะครับ แพจากหมู่สามบ้านปากช่อง
ดำรงตำแหน่งนะครับนายอำเภอจังหวัดทุ่ง
แพจากหมู่ห้าบ้านหานบัวนะครับก็ร่วมกันทำตกแต่งกันหาวัตถุดิบในธรรมชาติที่หาได้นะครับแล้วก็
เมื่อไม่นานมานี้นะครับท่านบอกว่า มาวันนี้นะครับพร้อมที่จะพูดคุยและก็ทักทายพี่น้องชาวตำบลโคกกลอยนะครับ
ใส่ พวก เล็บนะครับ สาบเสื้อ นะครับ รวมถึง
ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มา
เศษผม นะครับ แล้วก็ เงิน นะครับเป็นเหรียญ
ร่วมกันสืบสานงานประเพณีในครั้งนี้นะครับ
นะครับแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนนะครับลงในแพ นะครับ
เป็นนะครับการสืบสานงานประเพณีนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
ความสำคัญก็อยู่ที่การสะเดาะเคราะห์นะครับรอยรอยทุกข์รอยโศกนะครับสิ่งที่มันเลวร้ายเข้ามาชีวิตให้ออกไปจากชีวิตของ
ของอนุชนคน รุ่นหลังนะครับ
คนในครอบครัวแล้วก็คนในชุมชนครับ
ประเพณีลอยแพเป็นประเพณีเก่าแก่ที่ชาวบ้านในท้องถิ่นได้จัดให้มีขึ้นนะคะและสืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านานหลายชั่วอายุคนแล้วค่ะเป็นประเพณีที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อถือในการสะเดาะเคราะห์เพื่อนำเอาสิ่งชั่วร้ายออกไปจากตัวเองค่ะ ก่อนถึงวันลอยแพชาวบ้านในชุมชนจะช่วยกันตัดไม้ไผ่มาประกอบเป็นรูปเรือตกแต่งด้วยธงชายให้ดูสวยงามจากนั้นจะตัดเล็บตัดผมใส่ลงไปในแพหรือเรือไม้ไผ่โดยเชื่อกันว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์นำสิ่งชั่วร้ายต่างๆออกไปจากตัวค่ะ
ทรงแพนี้ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับต้องใช้ไม้ไผ่เป็นฐานแต่ว่าเหมือนกับแพเมื่อก่อนก็เมื่อก่อนตรงนี้เป็นเขาเป็นบริเวณนี้ครับชายทะเลอย่างนี้ เมื่อก่อนเขาก็สร้างแพครับแพดูดแพตรงนี้เป็นแพดูดดูดแร่ครับดูดแร่เขาก็แพไม้ไผ่อะไรก็รูปแบบแพไม้ไผ่มาสร้างเป็นแพตรงนี้ครับบางคนบาง บางที่ก็มีหลังคาบางหมู่ก็มีหลังคาบางหมู่ก็ไม่มีหลังคาแต่ของหมู่ห้าของผมก็มีหลังคาแบบเน้นของโบราณมุงมุงจะครับมุงจะคือเราเน้นแบบโบราณอนุรักษ์ของโบราณครับ
สำหรับพิธีลอยแพในบางพื้นที่นะคะ ก่อนจะนำแพไปลอยลงทะเลนั้นจะมีการจัดงานสมโภชที่วัดหนึ่งคืนค่ะ พอรุ่งเช้าจะมีการตักบาตรทำบุญทางศาสนา ฟังธรรมถวายอาหารเพลแด่พระสงฆ์ หลังจากเสร็จพิธีจึงจะรวมกันนำแพไปลอยออกสู่ท้องทะเลค่ะ เช่นเดียวกับประเพณีลอยแพของชาวโคกลอยค่ะ เมื่อได้เวลาของพิธีกรรมแล้วก็มีการนิมนต์พระจากวัดในตำบลมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา พระสงฆ์ทำพิธีทางศาสนาร่วมในพิธีสวดชยันโต ให้พรประพรมน้ำมนต์ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ถวายอาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ และทำพิธีมาติกาบังสุกุลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยค่ะ
ความพิเศษตรงนี้ครับเพราะว่าเป็นส่วนชุมชนมีส่วนร่วมคนในตำบลโคกลอยเขาจะรู้ว่า ถึงวันนี้ต้องมาอยู่ที่ชายทะเลอย่างนี้เพราะเขาทำมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วครับ แล้วก็ทางวัด ไกรมาศเขาก็เป็นงานของวัดไปโดยปริยายเพราะว่าวัดในวัดไม่มีกิจกรรมอะไรในวันพระวันนี้เป็นวันพระครับ เลยก็เขาก็ทางวัดเขาก็มาทำพิธีตรงนี้คนในตำบลโคกลอยไม่ได้ไปวัดครับมาตรงนี้แทนครับวันนี้เป็นวันพระเลยมาทำพิธีทำบุญที่นี้แทนครับ ก็พอถึงพระสงฆ์ครับพิธีพระเสร็จ เขาฉันเพลอะไรเสร็จนะครับตอนหลังเที่ยงต้องลอยหลังเที่ยงไปแล้วเวลาสิบสอง เก้านาที ก็สามารถส่งแพไปได้การส่งแพนี้ ก็ให้พระ มาสวดชยันโตตรงนี้อวยพรแล้วก็ มีเรือเตรียมไว้แล้วครับเรือแล้วก็เอาแพตรงนี้ครับใส่ในเรือออกไปต้องไปลอยกลางทะเลครับไกลนู้นเลย ครับเดี๋ยวก็ได้เห็นว่าเออเขาจะไปลอยไกลสุด ที่ว่าจะไปได้
ตอนนี้นะคะเดินทางมาถึงขั้นตอนสำคัญของงานแล้วค่ะนั่นก็คือการนำเอาแพนะคะไปลอยสู่ทะเลนะคะซึ่งตอนนี้ชาวบ้านก็ได้นำเอาแพจำนวนทั้งสามหลังนะคะขึ้นสู่เรือค่ะเพื่อที่จะนำแพนะคะไปลอยกลางทะเลเป็นการสะเดาะเคราะห์นั่นเองค่ะ
สำหรับการลอยแพนั้นบางจังหวัดเรียกว่าการส่งเผาส่งตะเภาหรือว่าส่งแพค่ะเป็นการส่งโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงให้พ้นไปให้ลอยทะเลไปไกลๆค่ะเป็นการส่งโรคร้ายไข้เจ็บเหล่านั้นให้พ้นไปจากหมู่บ้านและยังเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยการส่งเสบียงอาหารให้จะได้คุ้มครองดูแลชาวบ้านให้พ้นจากภัยอันตรายด้วยค่ะ สำหรับความเชื่อของประชาชนในตำบลโคกกลอยเกี่ยวกับประเพณีลอยแพนั้นเกิดมานานแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยปีโดยเล่าต่อๆกันมาว่าได้ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดค่ะซึ่งชาวบ้านเคยงดพิธีในบางปีแต่กลับมีคนในหมู่บ้านเกิดอาการเจ็บป่วยไม่สบายชาวบ้านจึงต้องถือปฏิบัติลอยแพกันมาอย่างต่อเนื่องไม่เคยขาดมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
อยากฝากให้หน่วยงานอื่นที่ว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดพังงาได้เข้ามารับรู้ว่ามีการประเพณีตรงนี้ ให้ถ่ายทอดไปให้รู้ว่าให้ทั่วว่า อยากส่งเสริมให้เป็น ของจังหวัดของเราครับต่อไปถ้าถึงวันนี้ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นประเพณีที่ว่า ทำกันยั่งยืนแล้วนะครับเป็นให้ประชาสัมพันธ์ให้ทั่วจังหวัดพังงาให้คนพังงาหรือคนทั่วโลกอะไรได้รับรู้ให้เป็นการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนและก็แหล่งท่องเที่ยวชายทะเล นาใต้ หาวจิกตรงนี้ในตัวนะครับ
ประเพณีนี้เป็นประเพณีของคนท้องถิ่นที่ทำกันมาช้านาน เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับชักจูงลูกหลานนะครับให้มาร่วมประเพณีกันเยอะๆนะครับเราจะได้สืบสานประเพณีให้มันต่อเนื่องนะครับและเป็นเรื่องที่จะสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่เราในอนาคตด้วยนะครับจากการลอยแพลอยกระทงในวันนี้ครับ
จังหวัดพังงาเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่แห่งการท่องเที่ยวตลอดปีเพราะกิจกรรมประเพณีอย่างนี้นะครับที่ดีงามอย่างนี้ก็ใคร่ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับมาร่วมกิจกรรมกันนะครับแล้วก็ สืบทอดประเพณีกันต่อไปเราเคยจัดหลายแห่งหลายที่นะครับแต่ที่บริเวณแห่งนี้ก็เป็นที่แห่งหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนคนโคกกลอยแห่งนี้นะครับก็หวังใจว่าเราคงจะได้สืบสานกันถึงลูกถึงหลานต่อไปในอนาคตครับ
นี่คือการสืบสานประเพณีลอยแพสะเดาะเคราะห์เป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวตำบลโคกกลอยจังหวัดพังงาค่ะโดยมีความเชื่อกันว่าพระแม่คงคาเทพีแห่งน้ำสามารถช่วยเหลือให้พ้นทุกข์จากโรคภัยและความพิบัติต่างๆเป็นการสงเคราะห์ร้ายหรือการรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหลังจากที่ส่งแพเสร็จสิ้นแล้วประชาชนบางคนจะมีการขอแบ่งสายสิญจน์ในพิธีนำไปผูกข้อมือลูกหลานเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและช่วยคุ้มครองรักษาจากภัยอันตรายด้วยค่ะ และเชื่อมั่นว่าประเพณีเก่าแก่นี้จะได้รับการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นสืบไปตราบนานเท่านานค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นภาพความรักความสามัคคีการร่วมไม้ร่วมแรงกันของพี่น้องชาวตำบลโคกกลอยนะคะที่ได้ร่วมกันสืบสานงานประเพณีลอยแพประจำปีของชาวตำบลโคกกลอยให้คงอยู่สืบไปนะคะเป็นการลอยความทุกข์ความเศร้าความโศกให้ใส่ลงไปในแพและลอยไปกลางทะเลนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ